ทำในการปฏิบัติว่าอันหนึ่งต้องทรงพรหมมิหารสีให้ครบถ้วนสองต้องมีอธิบาทสีให้ครบถ้วนสามต้องมีจรณะห้าให้ครบสิบห้าครบถ้วนสี่ต้องมีบรมีสิบให้ครบถ้วนเป็นประจำในใจบางท่านที่เข้ามาก็คิดว่าโอ้โ oh หนี่มันหนักอย่างนี้เชีวยวหรือ แต่ความจริงการปฏิบัติอย่างนี้ผมได้รับการฝึกมาก่อนนับตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาอุปสมบทบรรพชารวงพ่อปานได้ให้สัญญาไว้ว่าถ้าเวลาที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเธอจะต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ได้เป็นปกติจึงจะให้บวช แล้วก็ข้อหนึ่งที่จะทรงอารมณ์ไว้ในใจให้เป็นปกติก็าตามที่ผมพูดบอกว่านิพานัาสสะสัิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตว,วาเื่อมแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อให้แจ้งเพื่อทําให้แจ้งสิ่งพระนิพพานเนี่อารมณ์นี้ต้องจะตั้งอยู่ในใจทุกวาระจิต เป็นว่า,าการทั้งหมดคือหนึ่งพรหมิหารสี่สองอิธิบาทสามจรณะสิบห้าสี่บารมีสิบหกการปรารบพนิพานทั้งหมดนี้จะให้ว่างจากจิตไม่ได้เลยต้องให้มีอารมณ์ทรงตัวอยู่เสมอ และก็หลังจากนั้นท่านก็แนะนำให้อ่านวิสุทธิมรควิสุทธิมรคทั้ง40ข้อจำให้ได้ให้หมดแล้วก็รู้วิสุทธิมรคทั้ง40ข้อทั้งหมดเรารู้นิมิตทั้ง40ข้อทั้งหมดอะไรเกิดขึ้นจะใช้อะไรเมื่อ,อไรก็ได้ต่อไป หลวงพ่อปไปก็แนะนําว่าเรื่องของจริตหกทั้งหมดต้องคอยจับจิตของเราไว้เสมอว่ามันมีจริตอะไรจริตก็ได้แก่อารมณ์มันมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นกับจิตของเราต้องใช้กรรมฐานที่เป็นปฏิปักษก์อารมณ์นั้นมาใช้ทันทีและในขั้นต่อไปก็ให้ระมัดระวังนิวนรณ์ห้าประการ อย่ายอมให้นิวรณ์ห้าระการนี้มันเป็นเจ้าหัวใจเราจะต้องเป็นเจ้าของนิวรณ์ไม่ใช่นิวรณ์เป็นเจ้าของเราอันนี้เป็นสําคัญและก็ต่อไปทุกอริยาบทจะต้องทรงคำภาวนาหรือพิจารณาไว้เสมอหรือว่ากําหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้ตลอดวันนี่เป็นคําสั่ง และเป็นคำสั่งเมื่อสั่งแล้วต้องทำได้ด้วยไม่ใช่สักแต่ว,ว่ารับคำสั่งอย่างเดียวและหลังจากผมบวชแล้วในวันนั้นหลวงพ่อปายก็นำให้เข้าไปอยู่ในป่าช้าการอยู่ในป่าช้าก็อยู่ในกระท่อมที่เขาเก็บผีแล้วเขาเก็บศพเขาเอาศพไปเผา กระท่อมอยังเหลืออยู่แล้วก็อยู่ในกระท่อมนั้นแล้วก็ตให้ตั้งใจสมาทานทุดดงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างตามสมควรที่เราจะพึงปฏิบัติได้เพื่อทรงความเป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษขณะที่ท่านนำเข้าไปอยู่ในกระท่อมท่านก็มีคำสั่งว่าเหตุการณ์ใดๆถ้ามันเกิดขึ้น จะเป็นเหตุร้ายแรงขนาดไหนก็ตามในเวลากลางคืนห้ามไปพบผมเด็ดขาดจะพบได้แต่เฉพาะเวลากลางวันเท่านั้นก่อนจะกลับท่านก็มีคำสั่งว่าถ้าคุณงดการภาวนาเมื่อไรขณะที่ยังตื่นอยู่ผีจะหักคอตายเมื่อนั้น นี่คำสั่งและการปฏิบัติอย่างนี้ท่านทั้งหลายเห็นว่าหนักเกินไปไหมสำหรับท่านแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันหนักเมื่อได้รับคำสั่งก็รู้สึกว่าของก้ยกล้วยแบบนี้นะหรือมาสั่งเราแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านสั่งท่งานก็ถือตามแบบฉบับไม่ใช่ถือว่าเป็นของหนักก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นของเบา ทังนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราบวชเข้ามาเพื่อพระนิพพานหรือว่าบวชเพื่อทำความหรือว่าบวชเพื่อทําที่สุดของความทุกหรือว่าบวชเพื่อหาความดับไม่มีเชื้อให้ได้หรือว่าบวชเพื่อเข้าถึงโมกขธรรมคือทําเป็นเครื่องพ้นจากกิเลส นี่การบวชจริงๆเขาบวชกันแบบนี้แต่ก็เห็นว่าเครียดเกินไปผมก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่น่าสลดใจอย่างยิ่งในว่อยามปฏิบัติอันดับแรกท่านสอนให้รู้จักความทุกข์เรื่องตัวทุกข์นี่เราจะต้องพยายามหาให้พบ เรื่องอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่เราไม่ต้องพูดกันมันจะสร้างขึ้นมามากไม่ได้ในเมื่อเราตั้งใจเฉพาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะจะเป็นคำพวนนาก็ตามจะเป็นการพิจรารณาก็ตามจะเป็นการเพ่งภาพกระสิงก็ตามเมื่อเราใช้อารมณ์ให้ทรงตัวอยู่อารมณ์ฟุ้งซ่านมันสร้างเหมือนกันแต่มันสร้างมากไม่ได้เพราะเราคอยระวงัง อันนี้ก็ขอให้ถือเป็นข้อวัดปฏิบัติขบรรดาพวกท่านทั้งหลายผมมอบภาระนี้ไว้แก่พวกท่านเพราะว่าถ้าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วหากว่าพวกท่านไม่ปฏิบัติตามนี้ก็สแสดงว่าสักแต่เพียงว่าบวชเท่านั้นถ้าเราบวชกันเพียงแต่สักว่าบวช ก็หมายความว่าเราลงทุนซื้อนรกมันจะเกิดประโยชน์อะไรในการปฏิบัติแบบนี้คำสั่งต่อไปก็คือว่างานคันธะทระทุกอย่างถ้ามีขึ้นพวกคุณจะต้องทำด้วยหนึ่งการศึกษาจะต้องศึกษาด้วยรายการี่สองงานก่อสร้างของวัดถ้ามีขึ้นต้องทำด้วย ปริการในสามสิ่งใดที่เป็นของสงฆ์ทเห็นว่าไม่สมควรจะอยู่ในที่นั้นต้องจัดทําด้วยอย่ารอรับคําสั่งเป็นสําคัญแล้วสิ่งทั้งหมดนี้พวกเราก็ต้องทำํำจนจึงครบคําสอนนี่ท่านสอนคราวเดียวท่านจะไม่ยอมซ้ำคำสอนหรือว่าสอนซ้ำ ถ้าคำสอนใดถ้าเราไม่เข้าใจต้องไปถามท่านว่าข้อนี้ผมยังไม่เข้าใจครับแต่ว่าเราไม่เข้าใจท่านพร้อมที่จะแนะนำให้แต่ถ้าเข้าใจแล้วดังปฏิบัติไม่ได้ท่านถือว่าพวกเราเป็นเปรตแต่เห็นหน้าท่านจะบอกว่าพวกเปรตเดินมาแล้ว ไม่ใช่พระไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ฉันไม่ใช่สุรกายเป็นเปรตเพราะอะไรเพราะว่าพวกเปรตนี่เช่นประัทัตตูปชีวีเปรตจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยชาวบ้านเขาสงเครืออที่ส่วนกุศลให้เนี่ยพวกเราที่เป็นพระก็เหมือนกันความเป็นอยู่ต้องอาศัยชาวบ้านเป็นสําคัญ คือว่าชาวบ้านเขาต้องให้ข้าวให้น้ำให้อาหารให้การบริโภคให้สถานที่อยู่ให้ยาราักษาโรคให้ที่อาศัยนี่เป็นของชาวบ้านเขาทั้งหมดเราจะมีชีวิตได้กับพระอาศัยชาวบ้านเป็นสำคัญถ้าหากว่าเราทำตัวไม่สมควรกับสมณวิสัย ก็มีสภาพมันเปรกคอยขอส่วนบุญกับชาวบ้านเท่านั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรข้อนี้ขอบรรดาท่านหลายจงจำไว้นิว่ากันถึงอารมณ์ฟุ้งร้างของจิตมันก็แก่ยากไม่ใช่แก่ง่ายผมขอแนะนำเป็นพิเศษเพราะว่าในสมัยพวกท่านนี่มีความสบายมาก อุปกรณ์ในการช่วยเหลือมีมากเหลือเกินมีมากล้นสมัยผมนี่ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้มีเครื่องช่วยอะไรเลยการารับความพุ่งสร้างของจิตแล้วก็ทำกันได้หลายวิธีโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราก็คุมอารมณ์คือลมให้ใจเข้าออกกับคำภาวนาเป็นพื้นฐาน แล้วข้อสำคัญอีออันหนึ่งคือว่าตีรชานนาคาถาวาจาที่ปรารบความรักในเพศความรักในวัตถุวาจาที่ปรารบความร่ำรวยคือความโลภวาจาที่ปรารบความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกันวาจาปรารบความหลง คือถือว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเราโน่นเป็นของเราว่าจะประเภทนี้จงอย่าเข้าไปสนใจอย่าเข้าไปมัวสมอย่าคุยกันเรื่องนี้เห็นเขาใครเขาคุยกันเรื่องนี้ถอยออกไปทันทีถ้าโอกาสที่จะถอยไม่มีจับอารมณ์ภาวนาและพิจารณาไว้โดยพิจารณาคิดว่าคนพวกนี้ เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แต่โอกาสกข้างหน้าที่จะตายไปแล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกต้องใช้เวลาเป็นแสงกับเพราะว่ายังมีอารมณ์หมกมุ่นอยู่กับกรรมที่เป็นอกุศลวาจาของบุคคลประเภทนี้เป็นวาจานำทุกมาให้เราไม่ต้องการเราต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ละ คิดอย่างนี้นะนี่ทั้งหมดนี่จะบันทึกเสียงแล้วก็แจกจ่ายกันไปแล้วจงจดจำเอาไว้จำแล้วก็ปฏิบัติด,ด้วยสำหรับอารมณ์ฟุ้งเป็นเรื่องธรรมดาการบังคับอารมณ์ฟุ้งมันเป็นเรื่องยุง่งแต่ถดาว่าแต่หากว่าท่านปฏิบัติตามอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วจริง ไม่มีอะไรยุ่งทุกอย่างเอาให้ครบทำมันเสให้ครบใช้อารมณ์ควบคุมให้ครบมันจะไปยุ่งตรงไหนมันไม่มีเวลาให้ฟุ้งการป้องกันอารมณ์ฟุ้งอย่างของเราแบบวิธีง่ายๆก็เปิดเครื่องบันทึกเสียงเบาๆถ้าอยู่ห้องร่วมกัน ก็ใช้หูฟังเครื่องฟังวางใกล้หูเวลานี้ท่านมีอุปกรณ์ช่วยมากสมัยผมไม่มีการเปิดเครื่องบันทึกเสียงฟังคำสอนนี่เป็นของดีที่สุดจิตใจของเราจะอยู่ในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลามันจะฟุ้งบ้างก็ปล่อยมันเปนเรื่องธรรมดาไม่ใช่ปล่อยแล้วเราดึงมันไม่ไม่ไหว ก็มีความรู้สึกขึ้นมาใหม่ก็ดึงเข้ามาใหม่เวลาฟังตั้งใจฟังฟังแล้วก็คิดตามตั้งใจคิดคิดตามไปด้วยนี่เวลาที่เราจะใช้คำว่าพุโทโธผมขอใช้สับพพวนาสัพเดียวว่าจะใช้อะไรก็ได้ตามกรรมฐานที่ท่านต้องการ อย่าลืมว่าวิสุทธิมรรคเวลานี้เราไม่ต้องอ่านอ่านคู่มือมีความเข้าใจมากกว่าคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานก็คือวิสุทธิมรรคดัดแปลงแก้ไขสำนวนให้เข้าใจง่ายเท่านั้นทุกอย่างเหมือนกันหมด <c oughs> และก็ตัดทอนบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าฟุ้งเกินไป เลยวิสัยที่เราจะพึงทําได้ไม่ใช่ว่าของดีนะนิว่าเป็นสํานวนที่อธิบายมากเกินไปเหมาะสมัยนั้นออกเสียแต่หากว่าจะให้ดีแล้วก็ท่านมีเสียงท่านเอานังสือคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานไปอ่านบันทึกเสียงไว้ แล้วต้องการจะฟังอะไรตรงไหนนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้จงกรมอยู่เดินก็ได้เปิดแล้วก็ฟังตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์มีพระราชภา,ารกิจมากพระองค์ก็ทรงฟังการเสียงจากการบันทึกอยู่ตลอดเวลาทั้นนี้ก็หมายความว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจว่า อาจารย์ทุกองค์ก็ต้องนำอวธธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนไม่ใช่เป็นของตัวเองอันนี้ความเข้าประไทยของพระบาทสมเด็จพร่หัวทรงเข้าใจถูกเอาการถือสายน้อนอาจารย์สายนี้สายนั้นเลิกกันเสียทีอาจารย์ทุกอาจารย์ไม่ใช่พระศาสดา ไม่ใช่จะเป็นผู้มีความสามารถสามารถจะสร้างธรรมะขึ้นมาสอนได้เองธรรมะที่มาสอนนี่เป็นของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะจากนั้นผู้เราเราพูทธบริษัทก็เช่นเดียวกันต้องรับอภิปติปทาของพระบาทสมเด็จพระย่หัวมาปฏิบัติตามพระองค์พระองค์มีพระราชภารกิจมากก็ยังสามารถทรงกระทำ สมาธิจิตได้อย่างสูงส่งทรงมีความเข้าใจในการปฏิบัติได้เป็นอย่างดีแลก็ทรงมีสมาธิดีมากผมขอกล่าวว่าพระองค์ทำได้ดีมากดีไม่แพ้ที่พระที่เราเรียกกันว่าทำได้ดีแต่ถ้าจะเอพระเข้าไปเปรียบผมก็ถือว่าท่านทำได้ดีกว่า ทั้งนี้พ่อหลายพ่อพระมีเวลาว่างมากกว่าแต่หาว่าทําได้ดีเท่าพระองค์ผมก็ถือว่าพระเนี่ยยังสู้พระองค์ไม่ได้นี่ที่พระองค์ทรงปฏิบัติอย่างไงเท่าที่รับฟังที่พระองค์ทรงตรัสให้ทราบแต่ความจริงถึงแม้ว่าจะไม่ทรงตรัสให้ทราบเราก็หาข่าวกันจนได้ ก็ข่าวที่พระองค์ทรงปฏิบัติมีมาเสมอวิธีปฏิบัติของพระองค์ก็คือหนึ่งนั่งทรงสมาธิ์นั่งฟังเทปจิตจับอยู่ในเสียงไม่ยอมให้จิตเคลื่อนออกไปจากเสียงแล้วทรงใช้พระปัญญาพิจารณาตามไปด้วยโดยการดีสองเวลาบรรทมเปิดเทปฟัง แล้วก็บังคับให้จิตหิหลับไปแล้วต่อมาเวลาบรรทมเปิดเทปฟังแต่บังคับจิตไม่ให้หลับหูจับอยู่ในเสียงจิตคิดตามเวลาทรงสเสด็จจงกรมผมถือว่าทรงจ,จงกรมเพราะว่าทรงสเสด็จดึกพระดำเนินเสด็จพระราชดดำเนินไปตามบริเวณสถานที่พักของพระองค์ พระองค์ก็ใช้เทปบันทึกเสียงสะพายถ้าจะเดินหนึ่งชั่วโมงก็ทรงสดับสองหน้าถ้าหากว่าจะเดินสองชั่วโมงก็ทรงสดับสี่หน้าเทปแล้วก็เวลาพระองค์ทรงสมาธิก็ทรงตั้งเวลาไว้เทปไม่เปิดให้มีเสียงเทปเคลื่อนไปเสียงดังแก๊กก็ถอนสมาธิพอดี แล้วต่อมาก็ทรงตั้งเวลาสมาธิเข้าตั้งสมาธิออกได้ตามพระราชธิยาัยในปฏิบปทาอย่างนี้ท่านควรจะปฏิบัติตามทุกอย่างที่พระองค์ทรงปฏิบัติเมื่อยามว่างจะก,กิจการงานพระองค์ก็ทรงฟังเทพบันทึกเสียงฟังเทพบันทึกเสียงนี่ไม่ใช่ว่าฟังแต่ของผมนะ อยาคิดว่าของผมนั้นมันดีเลิศประเสริฐของผมผมก็ามาจากพระพุทธเจ้าของอาจารย์องค์อื่นท่านก็ามาจากพระพุทธเจ้าเหมือนกันฉะนั้นพวกท่านก็เหมือนกันเวลาจะฟังคําสอนก็ควรจะฟังคําสอนจากอาจารย์หลายๆองค์ก็ได้ผมไม่ห้าม ไอเรื่องห้ามนะจะเห็นว่าผมไม่ห้ามผมบอกแล้วว่าท่านจะไปที่ไหนกันให้บอกผมก่อนถ้าจะไปพักวัดไหนต้องบอกผมก่อนแล้วผมจะไปติดต่อกอาจารย์องค์นั้นเพื่อให้ความสะดวกในความเป็นอยู่อาการอย่างนี้ที่ผมแจ้งให้ทราบก็แสดงว่าผมไม่ห้ามการที่จะฟังคำสอนจากพระองค์ไหน เพราะว่าผมเองผมก็ไม่ใช่พราศาสดาไม่ใช่สัพพัญญูไม่ได้รู้อะไรเสรียทั้งหมดถ้าผมรู้ทั้งหมดผมก็เป็นพระพุทธเจ้านี่ผมไม่ได้รู้เสียทั้งหมดทุกอย่างจึงต้องการให้ท่านรับฟังจากบุคคลอื่นบ้าง เพราะว่าค้อบรีกย่อยหรือว่าสิ่งสําคัญที่เราปฏิบัติที่ได้มามันไม่เหมือนกันแต่ความจริงความรู้นั้นก็เป็นของพระพุทธเจ้าการรับมามันเป็นเรื่องของความสามารถแต่ละบุคคลเราสามารถจะบรรจุจุดไหนได้แบกอย่างชิ้นไหนได้ก็แบกมาเฉพาะชิ้นของพระพุทธเจ้ามีจริงๆมีถึง8 4 0 00ชิ้น บรรดาพระสาวกทั้งหมดจะสามารถแบกมาทั้งหมด8 4 0 0มี่พชิ้นนั่นไม่ได้ก็แบกมาตามกำลังของตัวนี่เป็นการแนะนำนี่ที่แรกผมอยากจะแนะนำเรื่องการท่านฟังเสียงเทพก็เลยไม่ต้องแนะนำแล้วให้ถือปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นสำคัญ และพระองค์ก็ทรงมีพระปีชาสามารถเฉลาดในการคิดฟังแล้วก็ต้องคิดด้วยอย่าสักแต่ว่าฟังฟังแล้วคิดไปใคร่ครวนตามไปเวลาจะนอนเปิดเครื่องบันทึกเสียงแต่อย่าเปิดเสียงดังใช้หูฟังจะได้ไม่รำคาญชาวบ,บ้านเอาเครื่องฟังหูฟังไว้ใกล้ๆหู <c oughs> อันนี้ผมเข้าใจเพราะว่าของผมมีผมทดแสองลองแล้วทุกอย่างมันฟังได้ชัดเจนไม่ต้องแย่เข้าไปในหูวางไว้ใกล้ๆฟังได้แบบสบายๆถ้ามันอยากจะหลับปล่อยให้มันหลับไปกับเสียงธรรมะเราชอบข้อไหนฟังข้อนั้นเราสนใจข้อไหนฟังข้อนั้น อะไรที่ยังไม่มีในเทปบันทึกเสียงที่มีในหนังสือเราก็มาบันทึกของเราเองเพื่อความเหมาะสมของเราเองนี่การกระทําตามปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยูหัวจะเป็นการระงับฟางความฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดีไม่ต้องไปหาที่ไหนนะหมดกันแล้ว ไม่ต้องไปจ้องนอนจ้องนี่จ้องนั่นจ้องอะไรก็ฟังมันเสยเรื่อยๆไปให้หูมาอยู่กับเสียงฟังนั่นก็เรื่องไรละทำไมมันจะจิตมันจะสัน้นมันก็สั้นบ้างเป็นของธรรมดาแต่ท้าว่าเวลาที่เรารับฟังรู้เรื่องมันมากกว่าอารมณ์สั้นในกรรมาฐานกองไหนเป็นที่พอใจของเราถือเป็นสรณะนะ จับให้เป็นอารมณ์ไว้เป็นปกตินี่เป็นเรื่องขั้นการเริ่มต้นในการป้องกันการฟุงร่งซ่านเวลานั่งอยู่ทำตามองจุดใดจุดหนึ่งมองพระพุทธร,รูปมองแสงมองสีมองยอดไม้มองเพิดายกุติมองหมอนมองภาชนะให้จิตมันอยู่ตรงนั้น นี่เป็นการรักษาอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านถ้าอยู่คนเดียวว่างๆเอาก็าไม้มันนั่งเคาะเวลาเคาะลงไปฟังเสียงเคาะถ้าใจะให้ดีแล้วก็นับอาการเคาะโดยว่าเคาะได้เท่าไรตั้งใจไว้ว่าเราจะเคาะถึงเท่าไรเป็นที่สุดเป็นงวดหนึ่งแล้วก็หมดแล้วก็ตั้งต้นเคาะใหม่นับเป็นหนึ่งใหม่ หรือว่าจะนำลกูกประคมาชักแล้วก็ใช้คำภาวน,นาหรือพิจารณาไปด้วยพิจารณาคนได้พิจารณาได้รอบหนึ่งก็ชักเม็ดหนึ่งหรือภาวน,นาได้รอบหนึ่งก็ชักเม็ดหนึ่งนี่เป็นวิธีแก้ฟูงซัานให้มันส่้นอยู่ในขอบเขตของความดี นี่ปฏิปทานี้ตามที่หลวงพ่อปานสอนมาก็ดีหรือว,ว่าปฏิปทาที่ประบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติก็ดีขอท่านทั้งหมดจงนำไปประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วน <c oughs> แต่หากว่าท่านบอกว่าแหมมันยากเกินไปเครียดเกินไปผมก็สลดใจ เพราะว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวพระองค์ทรงปฏิบัติมาได้แล้วก็ปฏิปทานั้นผมก็ปฏิบัติมาได้ทําไมจึงจะบอกว่ายากเกินไปและทําไมจึงจะบอกว่าเครียดเกินไปถ้ายากเกินไปเครียดเกินไปก็สแสดงว่าท่านไม่ได้ตั้งใจบวชเพื่อ,อความดีศักแตว่ว่าบวชอาศัยพระศาสนาหากิน สภาพของท่านก็คือเปรตนั่นเองไม่ใช่พระไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่อสุรกายก็คือเปรตเวลาสำหรับการแนะนำสำหรับตอนนี้มองดูคัดเศษก็พอจะหมดเวลาเพราะมันสิ้นเวลามา27นาทีก็ขอยุติวแต่เพียงเท่านี้คอยรับฟังคัดเศษหน้าต่อไป